ก็ไม่เคยทำให้เขาตายไม่เลย ขำไม่ไหวเทศน์ ไมรอนกับการตอบคำถาม หลังโดนจี้กองทัพพีคกับมิ้นท์รันรวีคือคู่จิ้น หรือคู่จริงหลบหลีกแบบเนียนมากๆ I speak Thai no understand จากวันนี้ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ช่อง สาม รวมกับทองสตูดิโอจัดงานแถลงข่าวละคร โลกหมุนรอบเธอ ณ อาคารมาลีนนท์เทศน์ ไมรอนหนึ่งในกลุ่มนักแสดงได้มีโอกาส ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าว ด้วยบรรยากาศการคุยแบบสบายๆแม้จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ภาษาไทย ยังไม่ค่อยแข็งแรงทำให้หลายคนมักลุ้น ยังเอ็นดู ว่าแต่ละครั้งเทศจะตอบว่าอย่างไรบ้างนั้น ซึ่งหลายครั้งที่ความเป็นธรรมชาติของเทศก็ไม่เคยทำให้เขาตายไม่เลย และล่าสุดกับประเด็นคำถามเกี่ยวกับกองทัพพีคกลุ่มเพื่อนสนิทจากละครชุดดวงใจเทวพรหมหนุ่มเทศลอนดอนบอยที่จริงใจจะตอบว่าอย่างไรแต่ที่แน่ๆกระแสใน X บอกว่าทั้งฉลาดตอบบ้างฟังเพลินบ้างตลกออร์แกนิกบ้างเรียกเสียงหัวเราะจากพี่ๆนักข่าวตลอดการสัมภาษณ์ก็ว่าได้ นักข่าวเทศกับไมกี้จะลุกลี้ลุกลนมากเมื่อถามถึงกองทัพ พีค เทศทำไมฮะ นักข่าวมันดูมีอะไร เทศไม่มั้งครับผมไม่มีอะไรครับ นักข่าวเรียกโป๊ได้ไหมครับโป๊แตกครับ เทศโป๊แปลว่าอะไรพี่ นักข่าวหมายถึงว่าหลุด เทศมันเป็นโป๊อะไรอะผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่อง นักข่าวออกสามแซบแล้วก็หลุด เทศ I speak Thai no understand wait what หน้ายิ้ม นักข่าวระหว่างเทศกับไมกี้ใครหลุดบ่อยกว่ากัน เทศหลุดหลุดอะไรครับลืมบทเหรอครับ นักข่าวเรื่องกองทัพ พีค เทศเรื่องอะไรอะพี่หน้ายิ้ม นักข่าวพี่นักข่าวพูดนำก็เป็นเรื่องของเขาเออครับก็เป็นเรื่องของเขาและก็ดีใจที่ทุกคนเชื่อในการแสดงของเขาสองคน นักข่าวเราอินไหมอินกับการแสดงของเขาสองคนไหม เทศอินอินมากๆครับพี่โคตรอินเลยฮะพี่อินไหมฮะกับการแสดงเขา นักข่าวพี่อินจนคิดว่าคู่จิ้นเป็นคู่จริงอะ นักข่าวสรุปเขาเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงอะ เทศอ่ะอันนี้ต้องไปถามเขาเองนะครับไม่ใช่เรื่องของผมและเราก็ไม่ต้องไปยุ่งด้วยนะเรื่องของเขา นักข่าวแป๊บแป๊บหนึ่งนะบอกเทศกับไมกี้ไม่ใช่บอกพี่ เทศอ๋อแต่ไม่ผมบอกพี่ไงหน้ายิ้ม นักข่าวเรากับไมกี้ใครหลุดบ่อยกว่ากัน เทศไม่มีครับเราก็ react ตามธรรมชาติของเราเราก็เป็นตัวเองไม่มีอะไร